นะคะ ก็ทำให้คุณก็อยากจะมาดูว่า มันจะจบลงยังไง ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่าหนึ่งคน หรืออะไรพวกนี้ toxic relationship หรืออะไรก็ตามนะคะ สามารถดูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น energy ลบบวกนะคะ แล้วก็ดูได้ทุกเพศนะคะ ไม่จำกัดเพศนะคะ ช่องเรานะ โอเค ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มนะคะ เริ่ม <laughs> แม่หมอก็จะเปิดเปลี่ยนในการทำนายไพ่ อ่ะ หัวข้อที่เราจะเล่นกันวันนี้มีอะไรบ้าง น่าสนใจหมดเลยนะแบบโค้ชอยากทำ เฮ้ยหมออยากทำทั้งหมดเลย แต่ว่ามันไม่ไหวนะคะ คืนนี้มันดึกแล้วเนาะ แล้วหมอก็สภาพไม่ไหวเหมือนกันนะคะ โอเค ก็จะเป็นประมาณว่า มีให้เลือกทั้งหมด โอ้โห เยอะแยะ แต่แปลไก่ อ่ะ จะมีให้เลือก 3 เด็กเหมือนเดิมนะคะ Pick a card ก็น่าสนใจนะ เมื่อคุณเกลียดเขา เขารู้สึกอย่างไรนะคะ อันนี้ไม่เคยทำนะคะ หัวข้อนี้ แล้วก็หลังจากที่ไม่ได้คุยกันแล้วเขารู้สึกยังไง อันนี้เคยทำนะคะ ปีที่แล้วน่าจะเคยทำ อันนี้ที่ไม่เคยทำ ในสายตาเขาคุณดูเป็นคนร้ายกาจหรือน่ารัก อันนี้น่าสนใจนะจ๊ะ อ่ะ สรุปแล้วเลือกหัวข้อนี้นะคะ หมอจะเลือกให้ ในสายตาคุณ ในสายตาเขาคุณดูเป็นคนร้ายกาจหรือน่ารัก โอเค นะ ก็จะใช้ ทาโร่นะคะสามหน้าการ์ดให้เลือกนะ จะมีอะไรบ้าง ขออภัยนะคะ หาว ยาออกฤทธิ์แล้ว Oracle ที่จะ clarify ให้จะใช้เป็นจักระนะคะ จักระนะ แล้วก็Wisdom นะคะ Oracle นะคะ clarify ป่ะ เราไปเริ่มกัน ในสายตาเขา คุณดูเป็นคนร้ายกาจหรือน่ารักมา <laughs> ไม่ต้องดู background ข้างหลังนะคะ เพราะจะรู้ได้ทันทีว่าโคตรจะรก นี่ยังไม่ได้จัดที่นอนนะ เดี๋ยวเวลานอนคือมันเป็นแบบว่า โค้ชจัดห้องแบบว่าของ คือวันนี้แม่คือไปเผลอบ่นกับแม่นิดนึงว่าโอ้ วันนี้ต้องคือขึ้นมาจัดห้องจัดที่นอนของแม่ก็บอกของแกเยอะนะคะ ก็ถูกทุกข้อนะคะ ของเยอะ ตัดใจทิ้งอะไรก็ไม่ได้สักอย่างนะคะ ก็ยังใช้ได้ เป็นคนรักษาของมาก เพราะว่า ชิ้นหนึ่งเนี่ยใช้ไม่ถึง10ครั้งแล้วก็อยู่ในสภาพดี คุณเชื่อไหมว่าชิ้นหนึ่งประมาณสัก 5-6 ปีแล้วอะนะคะ มันยังอยู่เหมือนกับว่าเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเลย <laughs> คิดดูว่ามันใหม่มากนะ คือไม่ใช่ว่าใช้ไม่บ่อยนะ ใช้บ่อยนะคะ แต่ว่าเก็บรักษาดี <laughs> คือเป็นของที่ไม่แพงนะ แต่ก็งงเหมือนกันว่าวัสดุนางแบบว่าดีมากอะไม่ค่อยเสื่อมนะคะ ไม่เหมือนเราซื้อที่เราโดนหลอกในออนไลน์เนาะ คือแบบว่าในภาพดูดีดูดีพอส่งมาที่บ้านโหกองแกงมากเลยนะคะ โอเค ก็ นอกเรื่องไปนิดนึงนะ อันนี้เวลาจะซื้อของในออนไลน์ต้องดูดีๆนะคะ อย่าไปเห็นแก่ของถูกอย่างเดียวนะ บางทีของถูกและดีไม่ค่อยมีนอกจากร้าน 20 บาท <laughs> นะคะ โอเค ก็มาดูนะคะครีมก็ยังไม่ได้ทาเด้อนะคะปกติต้องทาครีมก่อนนอนนะจ๊ะ ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นหรอกแค่เพิ่มความมั่นใจเฉยนะรอยตีนกาก็มีปกตินะคะ ริ้วรอยสิวเสริมมีเพียบนะคะ อันนี้ถ้าไม่ได้แอปนี่ตายตายนะคะ ออกกล้องไม่ได้กันเลยทีเดียว มีทั้งแผลปงแผลเป็นโอ๊ะสารพัดนะคะ หน้าในกล้องของเราทุกคนเนี่ยมักจะ